ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเรื่องของสภาพอากาศนะครับ โดยใช้ API แล้วเราจะสามารถเลือกประเทศต่างๆ ได้นะครับ ดูจากตัวอย่างที่เห็นที่หน้าจอตอนนี้ก็คือเราเลือกที่ภาษาไทย เอ้ยไม่ใช่เราเลือกที่ประเทศไทยไว้ แล้วเราก็มาคลิกนะครับ จากประเทศไทยเรามาเลือกเป็นญี่ปุ่นเราจะเปลี่ยน อุณหภูมินะครับ ใน สภาพอากาศของที่นั่นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะครับ แล้วก็แสดงเวลาณปัจจุบันนะครับ ในที่กำลังรันอยู่ตรงนี้เวลามันก็จะวิ่งตาม API ที่เราใช้งานนะครับ ที่เห็นที่หน้าจอนี้เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าว่าเริ่มต้นยังไงนะครับ แล้วเราต้องไปเตรียมอะไรบ้างนะครับ ตัวโค้ดผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ ให้เพื่อนเดี๋ยวทำตามนี้เลย แล้วก็ไปเอาตัวโค้ดไปใช้งาน เริ่มเลยแล้วกันครับ ตอนนี้เรามาที่หน้าจอแล้วนะ เราก็มาเริ่มที่การ เตรียมโค้ดที่เราหยิบมาจากใต้ description ก่อน เรามาเปิด1แท็บเลย เตรียมตรงนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นครับให้เรานะครับเข้าไปเตรียมตรงนี้เลย เราจะมาใช้ตัว grid นะครับในการที่เราจะทำหน้าเว็บขึ้นมานะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ glitch.com นะครับพอเราเตรียมขึ้นมาเรียบร้อยทำการสมัครและล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ จากนั้นให้เราเลือกมาที่คำว่า new project นะครับ คลิกมาเลย แล้วเราก็เลือกมาที่คำว่า grid นะครับ ตัวที่เป็น hello website คลิกไป 1 ครั้งครับ หลังจากนั้นมันจะไปสร้างโปรเจกต์งานให้เรา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็จะไป create project ให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะเห็นหน้าจอที่มันไม่ตรงกันนะครับ บางท่านขึ้นเป็นสีขาวมาเลย เดี๋ยวผมจะพาไปปรับไปเปลี่ยนนะครับ ว่าเอ๊ะเขาปรับกันยังไงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะกลับคืนสู่สภาพก่อน ให้มันเหมือนเราแบบเฮ้ยเราเหมือนเราครั้งแรกเลยที่เราเข้ามาแล้ว ไม่เห็นอะไรก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าจอแรกที่แบบเราเข้ามาสมัครเสร็จแล้วเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราดูซ้ายมือที่เขียนว่า setting นะครับ ให้เราเลือก setting เสร็จเลื่อนไปด้านล่าง ติ๊กคำว่า toggle light dark นะครับ ที่เราจะต้องเป็นสีดำเนี่ยเพื่อถนอมสายตาละหนึ่งนะครับ แล้วก็เราเวลาเราจะหาปีกาเปิดปีกาปิดเราจะได้หาง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราเข้ามาดูที่ index นะครับ ตัว index เนี่ยเขาก็จะวางโครงสร้างของ HTML พื้นฐานมาให้เรานะครับ เราก็ลบตรงนี้ทิ้งไปเลย นี่แน่ลบไปทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับไปเอาที่เจ้า โค้ดที่ผมให้ลิงก์ไว้นะครับทำการ Copy ทั้งหมดเลย ตรงนี้ปึ๊บเข้าไปครับ Copy ทั้งหมดเลยนะ หรือว่าเราจะมาติ๊กที่คำว่ารอตรงนี้ก็ได้นะครับนี่แล้วเราก็ไป Copy โค้ดทั้งหมดเลย จากนั้นกลับไปที่ หน้าของการวางโค้ดลงไปนะครับ แล้วก็วางโค้ดลงไปเลยครับ นี่ตรงนี้นะครับ ข้อดีของเว็บนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีการแก้ไขนะครับ ตัวเว็บก็จะแสดงผลให้เราเห็นนะครับวิธีการแสดงผลดูยังไงนะครับ ล่างๆสุดเลยนี่มันจะมีเขียนคำว่า preview อยู่ คลิกคำว่า preview มาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า open preview เราก็จะเห็นรูปแบบของหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ที่เราใช้งานตรงนี้ยังไม่เห็นตัวที่เป็น API ขึ้นมานะครับ ยังไม่เห็นตัวที่เป็นองศาอะไรขึ้นมาเลย ให้เราเลื่อนลงไปนะครับ ถ้าจากที่หน้าจอจะเห็นอยู่บรรทัดที่ 50 เราจะต้องไปสร้างเจ้าตัว API ก่อนนะครับ เราก็ Copy จากตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ Copy มา เสร็จแล้วนะครับ เราถึงค่อยไปเอาเลข API นะครับ ที่เราไปเปิดมาแล้วเนี่ยมาวางใส่ที่ช่องนี้นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 51 ตรงนี้เลยนะครับ ก็เอาลิงก์จากตรงนี้แหละ เราไปสร้าง API key ขึ้นมาก่อนปึ้งพอเรามาเปิดนะครับ เราก็ทำการสมัครตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราสมัครเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของ API นะครับ ในเงื่อนไขของ API ตรงนี้เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าเราสามารถใช้ฟรีได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราคอมของเราเองเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะ over limit นะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน ส่วนถ้าเราต้องการใช้แบบเยอะๆเลยพื้นที่เยอะมีคนใช้กับเราเยอะๆมากๆ ก็ค่อยมาทำการสมัครแบบเสียเงินไปนะครับพอเราได้ตัวเลขของ API key มาเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการใส่ตรงนี้เลยนี่ตรงช่องที่บรรทัดที่ 51 นะครับ เราก็เอาวางไว้ พอวางใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะเห็นแบบที่หน้าจอเราเลย แต่วิธีการใช้งานเราก็เอามุมขวาบนนี้นะครับนี่มุมขวาบนตรงนี้ แล้วก็ copy link ตัวนี้นะครับ เราก็เอามาใช้งานได้เลย เราจะไปใส่ใน liff ก็ได้นะ หรือว่าเราจะเอาเป็นเว็บไปวางไว้ใน list menu หรือจะเอาไปตาม website ต่างๆ ที่เราทำไว้แล้วเราก็แนบตัวลิงก์เข้าไปก็ใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ทำ API key ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราตามเองแล้วกันเนาะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา เราจะได้รู้ว่าโอเค API key มาวางไว้ตรงนี้ โอเคครับ เป็นไงบ้าง ก็ถ้าเราเห็นนะครับในการทำงานตรงนี้แล้ว เรารู้แล้วว่าเราใช้ยังไงนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูลองเปลี่ยนประเทศตามที่เราต้องการได้เลยนะ เราก็ใส่ตัวย่อของประเทศ แล้วก็ใส่ชื่อประเทศที่เราใช้งานก็จะเป็นสภาพอากาศตามเวลานั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามพวกเรามานะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ